โอ้ยฝันดีแห้ง
อืม
ฝันดี
เดี๋ยวจะมาถึงเจ้า
ฝันว่า
ไปกินว่าหลักของหนึ่ง
มีคนมาหลายหลายคนมาเฮือน
อืม
นั่งยันนอนยัน
คือแหลกฝันว่าอั่น
ตักไม้ป่านั่นนี่
ไปเอาหอยไปเก็บหอยอันในในในอันเส้นหน้านี่ล่ะในห้องไถอันหอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มันเศร้าหัวออกได้ อืม อืม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อ่ะมื้อนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับเข้ามาที่บ้านลุงรวยคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ และคุณยายติ๋งและก็คุณสวยครับคุณยายสวย เพราะว่า อ่างวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ไปแก่บนอยู่หม่องพูนครับอยู่หม่องโพนเจ้าที่เจ้าทางของลุงรวยครับ ไปแก่บนแล้วเพิ่นก็ให้มากครับกะคือ อ่า ที่ผมให้เม็ดที่ให้เม็ดเดียวนะครับเนาะก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง วันนี้ครับผมก็สิเข้าไปสอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะเข้าไปสอบถามเพิ่นว่า หลังจากขอโชคขอลาภมาแล้วครับ เพิ่นเอาไปเสี่ยงทายที่หัวบุญนอนครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปนะครับเนาะ ครับผม ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับเนาะ ออกต่างประเทศนะครับครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผม อ่ากับลุงรวยแล้วก็คุณยายติ๋งครับไปขออยู่หม่องโพนเจ้าที่เจ้าทางครับ ซึ่งเม็ดเดียวที่ผม วงกลมให้นะครับเนาะก็คือหนึ่งห้า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับหนึ่งห้า แต่ปรากฏว่าไปต่างประเทศซะแล้วมือห้าหนึ่งเต็มๆนะครับเนาะ อาจจะเข้าสี่ตัวนะครับห้าหนึ่งหนึ่งหก นะเสียดายครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเข้าไปบ้านลุงรวยครับตามมาครับ ตามมาด้วยกัน นะครับเป็นทางเข้าบ้านพ่อเย็นรวยนะครับเนาะ พ่อเย็นรวยครับยายสวยแต่กับคุณยายติ๋งครับตามมาครับตอนนี้เพิ่งเห็นยังกันอยู่นะครับเนาะ ทำอะไรกันอยู่ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เพิ่นกำลัง กินข้าวครับเนาะพร้อมหน้าพร้อมตากัน เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเขาไป
ลงกว่าเราเหรอ
ถามเพิ่นนะครับเนาะตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาตามมา
อยู่นั่งเฮ็ดติงอยู่กับพ่อผมว่าขวดเราที่ไหนกัน
นั่นแหละมานั่งมานั่ง
ว่าว่าผมที่หลัง
น้อง
พ่อใหญ่เห็นแล้วกิน แต่ว่าไม่ไง แต่ว่าตะบะ
อ้าวเห็นไหมครับนี่ครับ
แบบคือเก่าแหละ
ตอนนี้ถึงนะครับ ถึงบ้านลุงรวยครับสวัสดีครับลุงรวยครับสวัสดีครับยายสวย
ครับสวัสดีครับเด้อ
อ่ะสวัสดีครับยายเตียง
เออ
เป็นไงเดี๋ยวก็คอใจแสบหมดเลย
แซ่บอยู่ปลาคอ
ป๊
แซ่บแซ่บ
ใหญ่มันน่ะ
าดครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนนี้เป็นกำลังนั่งกินเข่าวกันอยู่ครับท่านผู้ชมครับป๊าด เขาก็สับเปลือ
มาเด้อพี่น้องเอฟ ซี มากินข้าวกับต้มกับข้าวใหญ่
อือ
โอ้
นำกัน
หัวคอใหญ่
ครับท่านผู้ชม
หัว
แซ่
ครับ
ปลาคอใหญ่
บแซ่บ
ตัวใหญ่แห้งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาชิมนะ
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดง
อ่ะอาจารย์ชิมกินยัง
ท่านสัปเหร่อเป็นคนเฮ็ดให้กิน
อืม
ต้มปลาคอใส่ไข่มดแดง
นี่ครับท่านผู้ชมครับป๊าด
กินแล้วเพิ่นก็บ่กิน
อืม
ใช่ล่ะ
ซึ่งวันนี้ครับก็ได้ พากัน กินอาหารแบบธรรมชาติครับเป็นต้มปลาคอใส่หมดแดงครับท่านผู้ชมครับ
ปลาช่อน
ปลาข้อใหญ่แกงใส่ไข่มดแดง
ปลาคอ
เห็นบอกครับเป็นปลาช่อน
อ้าวสวัสดี
เออพ่อหลายที่ตาสวยนะ
หรือว่าปลาคอครับเนาะ ปลาคอใส่หมดแดง
ข้างในตอนนั้น
แล้วน่ะ
อ่า
บ่หนัง
ซึ่งสัปเหร่อ กับแฟนก็เลยนำมา
เอาประจำที่
ฝากนะครับเนาะเอามาฝากในฐานะที่เพิ่นไปต่างประเทศมาได้สิบห้าว่าซั่น หาหนึ่งป๊าดเขาคักเขาแน่เนาะครับเนาะเลขเจติงครับ
นี่คือมันกินได้แล้ว
อืม
ไอ้จี้มาเด้อ
ที่ปลาคอใหญ่
อย่างพอกินเขาวออกวังได้
หลังจาก
เอา
นี่กิน
ได้ ไปขอโชคลาภเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่ กูเต้าที่
เฮ็ดพิธีแก้บนแล้วก็ขอ
ตัก ได้ได้เอ๋นะ
มากินหมู
อยู่ พุ่นละครับ
ตักตักตักสวย
หม่องโพ่นมันเนาะเนาะ
เอาเท่าไหร่
โพ่น
รอเขาว่า
นี่เด้
เจ้าที่เจ้าทางบ้านลุงรวยครับ
ข้าวเหนียว
ที่
อันนี้ผมก็ได้เข้ามาสอบถามเพิ่นพอดีครับว่า
กินน้ำต้องหายกว่า
พูด
ฝันหรือยัง
ไข่ปลาไปให้ผู้บ่มีแขวกิน
ก็เลยได้ตามเขามาหาเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
เออน่าเอาออกกิน เอาออกไปใส่จาน
ครับ
ร่างกายอ่ะ
คนผมมีแขวกินไข่มัน
ตอนนี้ก็ให้คุณยายเรากินข้าวก็ทำเนาะครับปลาคอตัวใหญ่ดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเอาตัวมา ตักไว้เนาะ
ตัวใหญ่อันนี้ไข่มันเนาะครับเนาะ
ตักเอาตู้เย็นเลย
เนี่ยกินเขาก็ปลาคอใหญ่
ไข่มัน ครับก็ให้ คุณยายเพิ่นกินข้าวกินน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่าจะปล่อยมดแดงจะปล่อยผมหน่อย
หลังจากนั้นก็สิ
มันสิรอดให้ก่อนต้องมาก่อนก่อน
ถามลุงรวยแล้วก็ยายสวยครับ ว่าเป็นจังไดเนาะ
เอาไปนั่งหมอเอาไปข้างหมอ
งวดนี้ฝันดีบ่หรือจังไดเป็นตะเข่าบ่คืองวดที่ผ่านมาแปดหาเนาะครับเนาะ
บ่ต้องล้างเหลือแต่เดียว
นี่ครับลุงรวยกำลังใส่เต็มที่นะครับต้มปลาช่อนนะครับเนาะปลาช่อน
ใส่มดแดง
อืม
ใส่มดแดงกัน
ปลาคอใหญ่แกงใส่ไข่มดแดงเขาหลงไปเห็นบ่
มันนี่ตัก
ที่เขาอยู่บ่มี
มามาให้พี่อายให้เอ่ยนะ ตักมา
นี่ นี่
อยากสิถามคุณยายติ๋
ตักมา
ทั้งมันยังมันยังหลาย
งก่อนนะครับเนาะ ไอ้คุณยายติ๋ง
แม่
คุณยายติ๋งไอ้เมื่อคืนนี่ฝันบ่
กินทำนี่วะ
วันนี้แล้วเนาะ
บ่บ่ฝัน
อ๋อบ่ฝันหลังจาก
นอนรับมิดซีรี
หลังจากไอ้ไปขอโชคขอลาภโพ้นเจ้าที่เจ้าทางบ่บ่ฝันเนาะ
บ่ฝันจักเถื่อ
อืม บ่ได้เอาไปใส่หัวบ่นอนไว้ตัวบ่ได้ไปเสี่ยงทายตัว
บ่ได้ไปเสียง
ครับนี่ครับยายติ๋งบ่ได้เสี่ยงครับเนาะแต่ว่าออกต่างประเทศไปแล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือ หาหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็สิสอบถามคุณยายรวยเพิ่นละ
เดี๋ยวมามา
เลขเขาไปเสี่ยงบ่ได้คุณยายรวยเอาเลขไปเสี่ยงเมื่อวานนี่
ไม่เขาว่าเขากิน
ที่ขอมา
เสียง
เขา
เสียงอยู่
แต่ว่าฝันหรือยัง
กินเถื่อนด้วย
โอ้ยฝันดีแห้ง
อื
กินเอาตัวเจ้า
ม
ฝันดี
เดี๋ยวจะมาถึงเจ้า
ฝันว่า
จะกินว่าหลักของหนึ่ง
มีคนมาหลายหลายคนมาเฮือน
อืม
จากเพิ่นมาหยังกับบ่ฮู้ละมาหลายหลายมาครับ แต่งเขาแต่งน้ำสู่กันกิน
อืมครับ
อืม
เนี่ย
ฟันกิ่วที่นี่ฟันเป็นจริง
แสดงว่าก็แม่นอีหลีตัวนั้น
เออ
กินข้าวกินน้ำเนาะ
แต่งเขาแต่งน้ำสู่กันกินกินแล้วก็
มันลงไป
ผมเหมือนละ
ฟันเป็นจริง
มาไปจังได๋หนอว่าซั่น
ผมว่าทำไมที่
อืม
เพิ่นก็ไปเบิ่งรถ โอ้ยคือได้รถกัน
ผมที่
ซื้อหลายปานใดนี่เพิ่นว่าซั่นโอ้ยก็ซื้อบ่หลายดอกคนบ่มีเงินว่าซั่น
อืมครับ ครับ
เงินถือเลขเอาไปซื้อรถมันสิได้หลายปานใดว่าซั่นบอกกับเพิ่น
อืม ในความฝัน
ในความฝัน
ครับ
เพิ่นก็เลาะเบิ่งเลาะไปเลาะมาเพิ่นก็พากัน ไปนั่งซุ่มกันอยู่ทางนอกจักเพิ่นเว้าอีหยังก็บ่ฮู้
อืม ครับ
เอาขนม
เห็นแต่เพิ่นนั่งซุ่มกันเว้ามุมมิมมุมมิมมุมมิมอยู่
อืมครับ
กะ
นี่เลยเห็น
เลย
บ่ได้เข้าไป
เสด็จตื่นขึ้น
อืม
ก็สิตื่นนั่นคือน้ำเตาถ่าน
อ๋
<laughs> เตาถ่านมันสิเหมาะมันสิไหม้เบิดว่าซั่นื
อ อ ม
ก็เลยตื่นขึ้นก่อน
ครับ แสดงว่าที่ไปขอมือวาดนี่เนาะ
ไปขอหมู่บ้าน
อ่าไปขอมือวาด
มาว่าเพิ่งก่อน
ที่ว่าเพิ่น ที่ว่าเพิ่นเคย
ก่อน
ขอนี่
เออเมื่อก่อนเนาะที่ว่าเพิ่นเคยให้แปดหานะ แล้วก็ขอใหม่ซึ่ง
นี่
อ่า
ยายสวยเนี่ยก็แล้วก็ฝันดีโพด
ครับ ครับซึ่งเรื่องรวยนะครับเนาะเพิ่นขอ
จะเป็นบาว
อ่าเป็นเลขจากบาทครับก็ อ่าการได้นำเสนอให้
กิน กิน
ห้า
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ได้อย่างเดียว
สามหนึ่ง
อืมประมาณห้าสามหนึ่ง
ร่างกายเป็นว่า
ห้าสามหนึ่ง
และก็ศูนย์เจ็ด
นิ่งคือหลับขยับคือกิน
ซึ่งลุงรวยก็เอาไปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะ
คันนิ่งบ่
ปรากฏว่าครับฝันดีครับถ้าหากว่าฝันดีก็
คันนิ่งบ่เพื่อ
ไปไปไปกินเขาไปกินเขา
แสดงว่ายังยืนยันตัวเก่าอยู่เลข
ยืนยันตัวเก่าอยู่
เลขยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ อ่า
ยืนยัน
ยังหาสามหนึ่ง
ยืนยันนั่งยันนอนยัน สิบห้าห้าสิบเอ็ด
อืม
ยังยังยืนยันอยู่
ครับ
แต่ก็ยังแต่ก็
เพราะว่าไอ้ที่ ที่ขอเนาะที่ขอมันนั่นสิตรงกันกับเด็กคุณยายติ๋ง คือว่าเกิดความอัศจรรย์ขึ้นมาอีกเลย
อาจารย์ขึ้นไว้อีก
เพราะว่าเด็กมันตรงกันกับมีหากับหนึ่ง
หากับหนึ่ง
ครับของลุงรวยสิได้ หาสามหนึ่ง
หาสามหนึ่ง
ส่วน
อืม
คุณยายติ๋งนี่สิได้
หนึ่งหาสอง
หนึ่งหาสอง บัดนี้มื้อนั้นผมสรุปร่วมกัน เม็ดเดียวก็คือห้าหนึ่ง แต่ว่า ไปเที่ยวต่างประเทศที่หลับ
เอาโค้งสุดท้าย
อืม
เอาโค้งสุดท้ายอีกเท่านึง
แต่ถือว่าฝันดีเนาะ
ฝันดีอยู่
น้ำพ่อหน่อยสดนะสิ
ฝันดี
ฮะอันไหนให้พ่อหน่อยสดนี่นะ
ครับ
มันหลายอยู่
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากไปถามลุงรวยนะครับเนาะ
พอแล้ว
ที่ไปขอโชคขอลาภอยู่โพ้นเจ้าที่เจ้าทางครับเพิ่นกะ
โอ้ยายติ๋งกินไข่
ฝันดีครับท่านผู้ชมครับฝันดีจริงๆ
กินไข่ปลาเมดใส่ปลาเมด
ก็มีโอกาสเนาะครับเนาะมีโอกาส
คอยบอกให้แลนตัวเขาคอยปั่นให้เมื่อวานบักใหญ่นึงก็ว่า
เดี๋ยวผมสีถาม
ที่บ่แล้วแลนหน่อย เดี๋ยวสิมานั่งอ่อน
สอบถามคุณยายสวยเพราะว่าคุณยายสวยเพิ่นบอกว่าฝันแล้วว่าซั่นหลังจากอภิเสียงกับฝันแล้วครับ
ย่างสิ
อ่ะ แต่ไหนนอกยายสวยเมื่อคืนนี่ ลองบอกให้ฟังเรื่องความฝัน
อันฝันตั้งแต่เมื่อคืนนั้นแรกๆเมื่อคืนนี่ก็ฝัน
อืม หลังจากที่ว่าไปขออยู่โพ้น
ขึ้นแหลกเอาขึ้นแหลก
เออ
แล้วก็มาเสียงเอามานอนเสียง
หลัง หลังหลังจากไปขอก็มาฝัน อัน คืนแรกเลยบัดนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก แต่ว่าหังบ่หังฝันแบบใหม่ได้ล่ะหังบ่ได้ฝันคือเก่า
อืม อืม
คืนแรกฝันว่าอั่น
ตั้งไม้ป่านั่นเลย
ไปเอาหอยไปเก็บหอยอันในในในอันทุ่งนานี่ล่ะ
มันจะเอาหัวออกได้
ในห้องไถอันหอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืม อืม
ไปเก็บกับพ่อใหญ่นี่สองคน
ครับ เก็บ
วันนี้มาเมื่อคืนนี่ฝัน จักว่า ฝันอีหยังบุฝันว่าอั่น ขาแขหน่อยไหมจระเข้หน่อย
อืม
แม่กับลูกมัน ตัวหน่อยกับแม่มัน
ขาแข่
เออ
ขาจระเข้ฆ่าจระเข้น้อย
เออ เออ มัน
ฆ่าลูกมันหมดหรือแม่มัน
ขาทั้งลูกทั้งแม่มัน
อื ม
จักว่าฝันดีหรือฝันบ่ดีบ่ฮู้
ดีฝันดี
อืมก็คิดว่ามันสิเข้า
จระเข้
เด็กสิเขาทั้งแม่ทั้งลูก
ก็คิดว่าสิเข้า
อื
เด็กสิเขาทั้งแม่ทั้งลูก
ม
อันฝันแล้วใส่กระสอบไป ไปถิ่มไว้ในโพนเจ้าโพนอยู่หม่องใดบ่
อืม
ยังยังยังมั่นใจอยู่ เลขอย่างเขาทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
แต่ว่าก็ก็คิดว่ามันสิเข้า
แม่ก็หา ลูกก็หนึ่ง
อืม
<laughs> แน่มันกลับเป็นอย่างสั่นอยู่แล้ว
ครับ แสดงว่า ฝันลักษณะเช่นนี้นะครับเนาะก็ยังยืนยันตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าอยู่ตาตาฟังเมืองโค้งสุดท้ายเบิ่ง
เพราะว่าเพิ่งขอหมาด
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งของสุดท้ายอีก
ๆอืม
ครับ เพิ่นบ่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาอีก
ครับ เดี๋ยวสรุปนะครับเนาะสรุป หลังจากลุงรวยครับและกะ
เดี๋ยว ของเป็นผู้เดียวนั่งนี่
คุณยายสวยพร้อมกับคุณยายติ๋งนะครับเนาะ หลังจากเพิ่นได้
มามุดนั่งนี้
ไปขอโชค
ค่ะ
ขอลาภครับคืองวดประจำวันที่สอง
เขาบ่
เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
เขาบ่แม่นเด็กหน่อยเอ๊ะ เพิ่นสิหัวที่เขาเป็นเด็กหน่อย
ซึ่งไปขออยู่หม่องโพนนะครับเนาะโพนเจ้าที่เจ้าทาง
ห่วง อืมบ่แล้วอันห่วงก็บ่จม
ที่ไร่นาของลุงรวยครับที่เพิ่นให้แปดหางวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
ลูกบ่เนาะ
สำหรับงวดนี้ครับ
ลูกบ่เนาะ
สำหรับงวดนี้
เขาบ่รู้เขาจะไปหาหมอตัวหมออยู่ไกลๆ
ซึ่ง พอยายรวยแล้วก็คุณยายสวยก็ยังยืนยันตัวเดิม
เอาน้ำมันดีบ่
แล้วก็ได้เสียงท่ายแล้วก็ได้ฝันดีครับ ฝันดี ซึ่ง
มันบ่แม่นอันนี้เล็ก
ขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเลขเจ้าที่เจ้าทางที่มาขอวันนั้น สำหรับลุงรวยครับ เลขตัวแรก
มันธรรมดาเลยเนาะ
สามตัวแรกครับ
แต่คนมันสิหูตาย
เลขสามตัวก็คือห้าสามหนึ่งนะครับเนาะห้าสามหนึ่ง ห้าสามหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ ส่วนเลขคุณเจติ๋งครับก็คือ หนึ่งห้าสองนะครับเนาะหนึ่งห้าสอง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมในติดตามคลิปกสิหูครับ หนึ่งห้าสอง
นั่นบ่กินข้าวบ่กินข้าว
แต่ผมมาสรุปเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวที่ตรงกัน
เขาบ่นี่ตัวเมื่อกี้ข้าวเหนียวเมื่อกี้ข้าวเหนียวไปทับ
ที่ตรงกันกับมีหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเนาะพอยายรวยกับหนึ่งห้ายายติ๋งกับหนึ่งห้าสรุปแล้วครับเม็ดเดียวก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชม นำไปพิจารณา